สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ครับผมก็มาพร้อมกับ skin ปืน Lion Heart นะครับผมเป็นปืน แปดจุดห้า ดาวกระบอกใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็ จะเอามาเล่นยิงมัมมี่นะครับ มาดูกันซิว่าปืนนี้จะยิงมัมมี่ได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ มัมมี่มาแล้วครับ ฟาโรซะด้วย ขึ้นบนดีกว่า โอเค เดี๋ยวรอมันมาครับ มาเมื่อไหร่ผมถอยแล้วก็ยิงแม่งเลย เดี๋ยวเอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยตกใจหมดคุยเหอะ ขึ้นมาขึ้นมา อ่ะปาระเบิดมาเฉยเลยเฮ้ยผมตกเลยว่ะ เอ้ย เอากูตกเลยเหรอเฮ้ยคุยเหอะมาไหนเนี่ย หนีดิครับรอเหี้ยอะไรอะ มาปะ ไม่มาว่ะ แต่มันอาจจะรู้ว่าผมลงท่อแน่ไม่มีเว้ยเฮ้ย มา อยู่จุดเดิมนะครับผม อ้าวเรียบร้อย ไอตัวปาระเบิดตายห่าไปแล้วครับ เข้ามาไหมเข้ามาไหมถ้าเข้ามาผมถอยเฮ้ยว่าแล้วเข้ามา มาดิมาดิเอ้ยเหี้ยปืนนี้บอกเลยครับว่ายิงโคตรแรง มาครับมาตายครับมามามา เฮ้ยเต้นว่ะเต้นว่ะเต้นก็ยิงครับเต้นก็ยิงแตกไปโอเคสวยไปขึ้นมาอีกแล้วเอ้ยเอาเหี้ย กลายเป็นว่าผมโดนชิบหาย ได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดหน่อยดิจัดหน่อยจีจัดหน่อยจัดหน่อยเร็ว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 จัดดิจัดดิเอ้ยเหี้ยกระโดดขึ้นปุ๊บกูตายปั๊บเลยเหี้ยเฮ้ยเหอะเอ้าตัวฟรีนี่หว่า แต่ครับเราเล่นใช้วิธีปกติดีกว่า ไปแล้ว ฮึบกระโดด ปึ๊บอืมบอมไอสัตว์เอ้ยอัดหน้ากูเฮียเฮ้ยโอ้โหไปไม่ถึงฝั่ง เฮ้ยเพื่อนเราตกใครได้ ตกใครได้วะไม่รู้ เอาตึกให้รอดกัน เฮ้ยติดสโลเฮียเจอระเบิดติดสโลให้เข้าแล้วเฮ้ยขออะไรกันตัวนี้เฮ้ยไม่โดนเฮียตบตบ เฮ้ยได้ไงอ่ะเฮ้ยตาย ได้ไงอ่ะ ตอนแรกนึกว่าตบโดนแล้วนะแม่งไม่ใช่นี่หว่า เรียบร้อยครับเริ่มเป็นมัมมี่กันแล้วครับตอนนี้ เปิดยังนานไอชิบหาย เช็คท่อด่วนเลยมีใครอยู่บ้างเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงใครด้านหลัง หรือว่าผมคิดไปเอง น่าจะคิดไปเอง สองตัว ไปเว้ย ห้องนี้ก็โน ก็โนพอประมาณแหละไม่ได้โนแบบว่าเต็มระบบเลยขนาดนั้น ขึ้นไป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  จัดแม่งดิ อ้าวไปไหนแล้ว มันจะขึ้นมาไหม ดักตบแม่งเลย ไม่ขึ้นมาวะ เฮ้ยตบมันเรียบร้อยสัตว์กูดัก เหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่นี่อยู่นี่นี่แต่มันมันถือมาชาร์จเลยเว้ยตายเลยเว้ย ตายเปล่าเฮ้ยตบเฮ้ยตบไม่โดนเฮีย เออโดนทีเยเค มาปืนผมจะได้ยิงมัมมี่ปะเนี่ยถามจริง รอบนี้มีแววว่าตัวเองจะได้เป็นมัมมี่ นี่เลยกับดักวางระเบิดก่อนแล้วก็ จัดไปครับอันนี้ระเบิดติดสโล ต้องจัดต้องจัดหน่อยแล้ว ได้เป็นไหมอ่ากูไม่ได้เป็นซะด้วย ติดสโลแม่งก่อน นี่ยิงแม่งก่อนเลยครับ เฮ้ย นี่ มัมมี่ติด slow ปะวะเมื่อกี้เฮ้ยเฮียมาจากไหนห่วยเกือบแล้วเกือบแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีกแล้ว เหยียบระเบิดผมแหละแต่ว่าทำไมผมไม่ได้คิววะ นี่เหยียบไว้เหยียบไว้บอกเลยครับว่าติด slow เออทำไมผมไม่เอาไปไว้ข้างล่างวะเฮีย หรือไม่ก็ตรงแถวๆตรงเนี้ย ลดเวลา ชิปหายแล้วแล้ววินถัดไปมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมเนี่ยเอ้ยมันจะหายปะเนี่ย ตอนนี้คือติด slow กันเอ้า ผมได้เฉยเลยวะ แสดงว่าไปโดนหนักจากที่อื่นมา ตอนนี้คือติด slow ครับ <laughs> ติด slow จัดเฮือขยับไปไหนไม่ได้เลย เวลารัศมีมันกว้างอยู่นะ โอเค อ่าเดี๋ยวนะเรามัมมี่ขึ้นมาก่อน มัมมี่มีอยู่สามตัว กระโดดลอยก็ไม่ได้เอ๊ะหรือว่าเราติดไอ้นี่วะ น่าจะติดเอฟเฟกต์มันเราต้องเดินหนีโอเค อย่างนี้นี่เอง รอมัมมี่มาเลย ไม่แน่ครับถ้าเรามีไอ้กาวตัวเนี้ยเวลาโดนมัมมี่ตัวปาระเบิดปาขึ้นมา เราอาจจะไม่ไหลเว้ยเราติด slow คิดไว้อย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ไม่เคยลอง โอเค ต้องดูด้านหลังด้วยเผื่อแม่งมีมัมมี่ลอยขึ้นมา มัมมี่ไปไหนหมดวะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ตายห่างเดียวครับ เลือกตายได้อย่างเดียวเฮ้ยระเบิดระเบิดปาระเบิดมา อุ้ยมีใครตกไปเปล่า ยิงไม่เคยจะทันเลยปืนบอมแม่งเอาไปตลอด ผมควรทำไงดี หรือว่าต้องเล่นในท่อ ไม่ดีกว่าเสี่ยงเกินไปฟาโลมาแล้วฟาโลมาแล้วยิงแม่งก่อนเลยครับขอแล้วกันคิวนี้โอ้โหไม่ได้วะ ได้บวกหนึ่งก็ยังดี ขึ้นมาขึ้นมาไหมไม่ขึ้นมาวะ โอ้ยิงไม่ทัน วิ่งเร็วเกิน เล็งไม่เคยจะทัน ด้านหลังไม่มีแล้วมัมมี่อ่ะ ดูข้างหน้าดีกว่า มาแล้วขึ้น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 มาแล้ว ขึ้นมาแล้วยิงแม่งก่อนเลยเฮ้ย ได้เฉย ของจริงครับปืนนี้แม่งแรงจริง เออสำหรับใครที่เป็นมัมมี่นะครับแล้วคิดจะออกห้องเข้าใหม่นะครับผมแนะนำว่าอย่าหาทำครับเพราะว่า มันมันจะทำให้เป็นมัมมี่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิม เกือบตาย ดีนะเพื่อนช่วยไว้ คือแบบมันอยู่ใกล้ผมมากเลยเมื่อกี้ มัมมี่มาตึกทีไรก็ก็ตายทุกที นี่ละกันผมจัดระเบิดหมอกควันให้ จัดไว้จัดไว้ <laughs> ไปดีกว่าเว้ย ไปแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้ว ตามมาไหมไม่มี ไม่ใช่กระโดดลงท่อปุ๊บแม่งฟันกูตายปั๊บเลยอ่าไม่มีครับเอาระเบิดนี้แกล้งคนดีกว่าโยนแม่งนี้แม่งเลยติดสโลไป เวลามัมมี่มาใช่ปะมันจะได้แบบว่าติดไงไปไหนไม่ได้ชิบหายแล้วโอ้ย ประเด็นคือผมไม่ได้เป็นมัมมี่ด้วยดี ไปเลยเพื่อน ส่งไป ตายยังเฮ้ยข้างบนบนตึกบนตึก บนตึกเฮีย ตายยัง ตายแล้วแหละโอเคสบายใจหายห่วงครับยิงแม่งเลยครับโอ้โหยังไม่ทันได้ยิง เพื่อนติดสโลอ้าวไม่ติดสโลได้ไงวะ กระโดดหนีเหรอ ไม่รู้อะ ตอนนี้ระวังตัวเองตกลงไปก็พอแล้วแม่ง เฮ้ย กลัวกลัวกลัว เฮ้ยด้านหลังอ๋อเพื่อนเราอยู่นึกว่ามัมมี่ ระวังก็พอแล้ว ระวังมัมมี่แค่ตรงบันไดก็พอด้านหลังคงไม่ต้องหรอก เคลียร์เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ขอยิงเลยเด้ขอยิงเลยเด้ ยิงไม่ทันวะ อ้าว ตายแล้วเหรออะไรวะตายไปยังเฮ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยไปทำอะไรกันตรงนั้นอือหือ เฮียเกือบตายกันเมื่อกี้ นี่กระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วยิงแม่งเลย แตก เฮียเอ้ยไม่ได้อีกแล้ว แต่มัมมี่ก็ขยันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเลยครับโอ้โห ผมแม่งแบบ ยิงไม่เคยจะทันน่ะ ไม่เคยจะทันจริง มากระโดดมาอีกแล้วมัมมี่อ่ะ ขึ้นมากูยิงต่อ โอ้โหไม่เคยจะได้อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมัมมี่เริ่มมาแล้วมาแล้วกระโดดมาเนี่ยนั่นไงกระโดดมาแล้วโอ้โหไม่เคยทัน รอขึ้นมา รอรอรอมัมมี่สี่ห้าตัวมายืน มายืนออตรงบันได เฮีย ไม่ให้เพื่อนขึ้นละน้อง <laughs> มาแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอเค สงสัยเพื่อนแบบ <laughs> โอ้ยเฮียตายเลยสัตว์โอ้โห เกินเกินเกิน สวยยิงเลยครับต่อเนื่องเลยเฮ้ยหลุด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 เฮียมัมมี่หลุด เป็นล่องหนล่องหนล่องหนขึ้นมา เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อน โอ้ชิบหายแล้ว ยากที่จะควบคุมแล้วครับตอนนี้ ไปเร็ว มา ยิงดักแม่งเลยสัตว์ ตามมาปะเฮ้ยตามมาปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ยิงแม่งก่อนเลยครับเออ เฮ้ยกูจะไปโอ้โหคุยเอ้ยเสือกวิ่งเร็วอีกเย็ดเค รู้สึกว่าระเบิดตัวนี้เริ่มมีประโยชน์แล้วครับ เอาให้แบบแม่งติดสโลว์กันเลย ติดสโลว์ข้างบนเลยข้างล่างมีคนทำไว้แล้ว เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ย ปาไอ้เหี้ยทันไหมคุยเหอะอยู่ดีก็สลับไอ้นี่เฉยเลย ใครแม่งโยนมีดใส่กูวะ กูตายแล้วน้องไอ้เหี้ย เฮ้ยขออุ้ยได้ไหมเออสวยเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโดนสะเก็ด โดนสะเก็ดดาวตกเมื่อกี้อือหือแม่งกูตายเลยเหี้ย ขึ้นไปครับขึ้นไปรอบนี้มัมมี่ตึงครับขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวนะ ไอ้การเดียนมาการเดียนมาเอาไปไหนแล้วอ่ะ ไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตบตบเออดักตบไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะแตกไปดิมึงไปก่อนไม่อยู่แล้วครับตรงนี้ ไปแล้วต้องตึกแม่งอุ้ยโอ้โหไอ้ระฆังไอ้เวนนี่จะตามกูมาอีกเหี้ยไปก่อนละ อย่ายุ่งกับผมเลยระฆังโอ้โหตรงนี้ก็มีไอ้เหี้ยแตกไปดิ ควยบทจะแตกก็แตกง่ายเหลือเกินเฮ้ยควยเหอะไอสัตว์มันเยอะจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยหน้าหันเลยกูควยเหอะเฮ้ย เหี้ย มีแต่ตัววิ่งเร็วๆทั้งนั้นเลยควย กูก็วิ่งช้าเหลือเกินเย็ดแม่ เฮ้ยเพื่อนอืมใจคอจะไม่ช่วยกันเลยไอ้บนตึกเนี่ยยืนดูกูตายเนี่ย เหี้ย เว้ยเยอะเยอะเกินอืมเย็ดแม่ สัตว์ ไปเล่นกันตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วควยเหอะ เดี๋ยวท่อแน่เลยกูได้ยินเสียงนี้ มารับพรศักดิ์สิทธิ์ไปน้องเอาไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วเรียกกูเล่นท่อแล้วเอาระเบิดนี้โยนดีกว่าสัตว์เออคิดได้ไว้เฮ้ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ